สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ในเดือนกันยายนของปี 2563 ค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีมีนกันสักนิดนึงก่อนนะคะ ราศีมีนนั้นถือเป็นราศีปลายธาตุน้ำค่ะ มีดาวพฤหัสบดี ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งสติปัญญาเป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีมีนนั้น ชอบศึกษาชอบการเรียนรู้ค่ะ สติปัญญาดี มีความเฉลียวฉลาด มีหลักการและเหตุผลค่ะ ปรับตัวเป็น มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโลกธาตุโลกธรรมสูงค่ะ อยู่เป็นในทุกสถานการณ์ สามารถทำตัวแบบเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ รักความเจริญก้าวหน้า มีความเป็นครูบาอาจารย์ในตนเองสูงนะคะ ชอบสั่งชอบสอน ชอบให้ความรู้กับผู้อื่น เป็นนักคิดนักวางแผนที่ดีค่ะ ทำอะไรเนี่ยมักมีหลักมีการ มีความโอบอ้อมอารีสูง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ใจดีมีเมตตาค่ะ ชอบในเรื่องของบุญทานการกุศล ชอบถือศีลปฏิบัติธรรม ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ และยังมีโลกส่วนตัวสูงอีกด้วยนะคะ หลายคนจะมีเซนส์ดีค่ะ คาดการล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ ฝันแม่นอีกด้วยนะคะ และชอบศึกษาค้นคว้าในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับเร้นลับค่ะ เช่น โหราศาสตร์ เวทมนต์คาถา ไสยศาสตร์ ดาราศาสตร์ ความลับในกาแล็กซี่ หรือว่าสิ่งที่อยู่นอกโลกค่ะ และมักมีกิริยามารยาทที่งดงามนะคะ เข้าผู้หลักผู้ใหญ่เก่งค่ะ หากเปรียบเทียบกับบุคคล ก็มักจะเปรียบเทียบกับบุคคลประเภทครูบาอาจารย์ ผู้พิพากษา นักกฎหมาย แพทย์ พระสงฆ์ นักบวช หรือว่านักปรัชญาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ในเดือนกันยายนนี้ชาวราศีมีนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีมีนนั้นในเดือนกันยายนนี้ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งสติปัญญานะคะ แล้วก็เป็นดาวประจำตัว เป็นดาววาสนา แล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมีนอีกด้วยค่ะ เดินจรได้เกณฑ์เกษตราธิบดีนะคะ ซึ่งเกณฑ์เกษตราธิบดีนี้ก็ได้ตำแหน่งนี้มาตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ ซึ่งในตำแหน่งนี้ก็หมายถึงความมั่นคง ความเจริญเติบโต ก็ส่งผลให้ชาวราศีมีนนั้นมีความเติบโต มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาเลยล่ะค่ะ ในด้านการงานนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ ชาวราศีมีนจะยังคงโฟกัสไว้กับเรื่องงานสูงค่ะ โดยโฟกัสต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนก่อนเลยนะคะ โดยในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ดาวพฤหัสบดียังคงเดินโคจรถอยหลังพักองศานะคะ ก็จะส่งผลให้กิจกรรมการงานของชาวราศีมีนนั้น ยังคงมีปัญหาจรเข้ามาให้ต้องแก้ไขอยู่บ้างค่ะ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 17 18 19 และวันที่ 20 ค่ะ โดยดาวพฤหัสบดีจะเริ่มโคจรเดินหน้าตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนเป็นต้นไปค่ะ ก็จะส่งผลให้กิจกรรมการงานของชาวราศีมีนนั้น มีการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีนะคะ เรียกกันว่าขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีแบบติดเทอร์โบกันเลยละค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจการค้าก็ถือเป็นช่วงที่ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ ธุรกิจก็จะเจริญเติบโตก้าวหน้า ส่วนท่านที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีเกณฑ์เจริญเติบโตเจริญก้าวหน้าเช่นเดียวกันค่ะ ท่านใดที่รองานนะคะ ก็หลังวันที่ 21 กันยายนเป็นต้นไปก็มีเกณฑ์ได้งานค่ะ ทางด้านการเงินกันบ้างนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองนั้น ดาวพระอังคาร ซึ่งถือเป็นดาวการเงินของชาวราศีมีน เดินโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีต่อเนื่องมาจากเมื่อเดือนก่อนค่ะ จึงส่งผลให้สภาพคล่องทางด้านการเงินของชาวราศีมีนนั้น ยังคงดีต่อเนื่องมาจากเมื่อเดือนก่อนเลยนะคะ โดยในเรือนการเงินของชาวราศีมีนนั้น ก็มีดาวมฤตยูเขาเรียกว่าดาวมฤตยูเดินจรอยู่ก่อนหน้าแล้วตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมของปี 2559 ค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านก็กล่าวเอาไว้ว่า ดาวมฤตยูเนี่ยเปรียบประดุจดังชั่ว7ทีดี7หนค่ะ เวลาจะรวยหรือว่าจะจนเนี่ยก็จะเป็นกันไปแบบทันตาเห็นเลยละค่ะ และเมื่อดาวมฤตยูเดินร่วมกันกับดาวอังคาร ก็จะส่งผลให้ชาวราศีมีนนั้น มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ค่ะ ซึ่งในประเด็นนี้นะคะ ก็จะเป็นไปตามแต่พื้นวาสนาดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลค่ะ โดยในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 กันยายนเป็นต้นไป ดาวพระอังคารซึ่งถือเป็นดาวการเงินของชาวราศีมีนนั้น เดินโคจรถอยหลังพักองศาค่ะ ก็จะส่งผลในเรื่องของเงินเงินทองทองในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ชาวราศีมีนจะมีเหตุแห่งรายจ่ายค่ะ ท่านจะมีรายจ่ายจรเยอะ แล้วก็มีเหตุสะดุดบ้างในบางช่วงอีกด้วย ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเอาไว้บ้างค่ะ ก็ขอให้ท่านนั้นทำบัญชีรายรับรายจ่ายในช่วงครึ่งเดือนหลังให้ดีนะคะ เรามาดูกันในเรื่องของรักๆใคร่ๆกันบ้างค่ะ ด้านความรักนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกสำหรับคนโสดท่านมีโอกาสพบเจอกับบุคคลที่มีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็มีลักษณะบุคลิกล่าเริงแจ่มใส ช่างกระเซ้าเย้าแหย่นะคะ ซึ่งบุคคลดังกล่าวเนี่ยก็จะเข้ามาพูดมาคุยหยอกล้อทำให้หัวใจของท่านนั้นเต้นแรงได้เลยล่ะค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก คนรักคู่ครองของท่านนั้นจะสร้างความชื่นอกชื่นใจให้กับท่าน ในเรื่องของความเติบโตความเจริญก้าวหน้า หรืออาจจะหมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงของเขา ก็ให้ท่านได้มีโอกาสได้ร่วมกันแสดงความยินดี ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ท่านจะมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยลงล็อกลงตัวกันสักเท่าไหร่ค่ะ หรืออาจจะหมายถึงการมีเหตุให้โต้เถียงหรือว่าขัดแย้งกัน หรือว่ามีการพูดอะไรที่มันแสลงหูต่อกัน ก็สำหรับบางท่านนะคะ ก็อาจจะหมายถึงมีเหตุบางอย่างให้คนรักคู่ครองของท่านต้องเดินทางไกลค่ะ ก็ทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นก็อาจจะมีเหตุให้พลัดพรากห่างไกลกันแบบชั่วคราวค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมีนเนี่ยยังคงเดินโคจรถอยหลังพักองศาค่ะ ก็จะส่งผลให้ชาวราศีมีนนั้นมีโอกาสเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆค่ะ สำหรับท่านที่เจ็บป่วยมาก่อนหน้านะคะ ในวันที่ 21 กันยายนนี้ เมื่อดาวพระฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน เริ่มโคจรเดินหน้า อาการของท่านก็จะดีขึ้นค่ะ แล้วก็ตามบทกลอนของท่านหลวงวิสารดรุณกรนะคะ ท่านประพันธ์เอาไว้ว่า พระฤหัสบดีเป็นสิบไข้หายเอง คนยำเกรงจะรุ่งเรือง ซึ่งในช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีก็เดินอยู่ในตำแหน่งที่เป็นสิบแก่ชะตาราศีเกิดของท่านนะคะ ก็ตามบทกลอนบอกว่าพฤหัสบดีเป็นสิบไข้หายเอง คนยำเกรงจะรุ่งเรือง ก็หมายถึงถ้าชาวราศีมีนเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอยู่ ก็จะหายนั่นเองค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะ ในด้านโชคลาภในช่วงเดือนมีนาคมถึงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ดาวพระเสาร์เนี่ยเดินจรให้คุณกับดวงชะตาของชาวราศีมีนในเรือนโชคลาภมาแล้วนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีมีนก็ยังถือว่าดาวโชคลาภนั้นก็ทำมุมดีให้กับดวงชะตาอีกเช่นกันค่ะ ก็จะส่งผลให้ชาวราศีมีนนั้นมีโอกาสได้โชคได้ลาภบ่อยครั้งนะคะ เคล็ดนำโชคในช่วงวันที่1กันยายนนี้นะคะ หากท่านได้รับรู้ข่าวความเสียหายบางอย่าง ซึ่งอาจจะหมายถึงข่าวที่มาจากทีวี หรือว่ามาจากสื่อที่ท่านได้พบเห็นนะคะ หากข่าวนั้นเชื่อมโยงเป็นตัวเลขได้ก็ให้ท่านนำตัวเลขนั้นมาเสี่ยงโชคดูค่ะก็มีโอกาสได้ลุ้นโชคกันนะคะ ส่วนในวันที่16กันยายนที่จะถึงนี้ก็ให้ท่านเสี่ยงโชคจากบิลใบเสร็จแจ้งหนี้ค่ะจะเป็นค่าน้ำประปาค่าไฟค่าโทรศัพท์หรือว่าเป็นบิลบัตรเครดิตก็ได้ค่ะก็เลือกเอามาบิลใดบิลหนึ่งนะคะ เอาตัวเลขค่าใช้จ่ายของบิลนั้นละค่ะให้นำตัวเลขนั้นมาเสี่ยงโชคได้เลยค่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นโชคนะคะ อาจารย์กบขอเพิ่มเติมในส่วนของพระราหูที่จะทำการยกย้ายราศีกันสักนิดนึงนะคะ พระราหูที่จะโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนศาสตร์ชะของชะตาราศีเกิดท่านซึ่งในเรือนศาสตร์ชะนี้ถือเป็นเรือนที่3กับดวงชะตาของท่านค่ะ โดยพระราหูจะโคจรยกย้ายราศีกันในวันที่10กันยายนของปี2563นี้ และจะอยู่กันไปยาวๆประมาณ1ปีครึ่งค่ะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่30มีนาคมของปี2565เลยล่ะค่ะ ซึ่งท่านหลวงวิสารดรุณกรท่านได้ประพันธ์เป็นคำโคลงเอาไว้ว่า ราหูเป็นสามพระภูบาลให้สถานยศเงินทอง ราหูเป็นสามพระภูบาลให้สถานยศเงินทองนั้นก็หมายถึงพระราหูเดินจรมาให้คุณกับดวงชะตาของท่านนั่นเองค่ะ ท่านก็จะโชคดีมีความสุขในเรื่องของกิจกรรมการงานและทรัพย์สินเงินทองก็จะพอกพูนเพิ่มพูนขึ้นด้วยอีกด้วยล่ะค่ะ โดยในวันที่10กันยายนนี้นะคะก็มีหลายสถานที่เลยล่ะค่ะที่ได้จัดงานสวดบูชาเทวดานพเคราะห์กัน หรือที่เรียกกันว่าจัดพิธีรับส่งเทวดาพระราหูนั่นล่ะค่ะ หากชาวราศีมีนต้องการเสริมดวงชะตาของตัวเองนะคะก็สามารถเข้าไปร่วมพิธีได้นะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกในการไปเข้าร่วมพิธีท่านก็สามารถใช้วิธีทำบุญใส่บาตรได้เช่นกันค่ะ แล้วก็หลังจากที่ทำบุญใส่บาตรเสร็จแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาพระราหูนะคะแล้วก็ขอพรจากเทวดาพระราหูให้ช่วยส่งเสริมท่านให้มีโชคมีชัยหยิบจับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองค่ะ และตามความเชื่อตั้งแต่โบราณมานะคะ ในวันที่พระราหูยกย้ายราศีนั้นจะนิยมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์จำนวน12รูปค่ะ อันเป็นกำลังของพระราหูนั่นแหละค่ะ พระราหูท่านมีกำลังเป็น12นะคะการทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์จำนวน12รูปนั้นก็เพื่อเป็นการเสริมมงคลบุญแก่ดวงชะตาของท่านนั่นแหละค่ะ อาจารย์กบก็ต้องขออวยพรให้ชาวราศีมีนนั้นโชคดีมีความสุขนะคะท่านคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเลยล่ะค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะคะ กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกบ ในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ